สวัสดีครับ สวัสดีครับมื้อนี้มาอัดคลิปลงช่องนะครับ ว่าจะพามาเบิ่งพี่บรรลือเฮ็ดหยังน้อพี่บรรลือ พามาเบิ่ง สวัสดี ทำอะไรกัน แน่ สวัสดีครับอ้ายบุญลือ
สวัสดีครับพี่น้อง
คิดฮอดอ้ายบุญลือบ่นี่พี่น้อง
นี่ละ
มื้อนี้มาอัดคลิปยาวนี่ลงช่อง YouTube
ครับ
พอได้จำนวนเวลาเพิ่ม
ครับผม
ตอนนี้บ่ทันมีเวลาเลย
แก
เขาให้ สามพัน ชั่วโมงยังบ่ทันมี นาทีเลย
บ่ถึงนาทีจักเที่ย
บ่ ยังศูนย์อยู่
<laughs>
สามพัน ชั่วโมงภายในหนึ่งปี ไปหาไสบ่ล่ะ <laughs> ต้องหาอัดคลิปนะสร้างคลิป พอให้คนได้เบิ่งได้หัว
อ๋อสร้างคลิปกินข้าวกินน้ำสร้าง
บ่ สร้างแบบใดสร้างกินข้าวกิน
ถ่ายๆแล้วก็มาติดมาตัดไหม
อ๋อ
ตัดแล้วก็ต่อใหม่ตัดต่อใหม่ครับ
ฟังอ้ายบุญลือเพิ่นแนะนำนะครับแต่ดาราช่องเรา
ครับผม ครับ
<laughs>
ดาราสุดโก้
เออ
เก๋งไฮโซ บรรลือศักดิ์
ฝากพี่น้องกดเข้ารับชมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจแหน่ ครับพอได้ ลองสะสมไปเรื่อยๆชั่วโมง
ครับแม่นครับเด้อพี่น้องอย่าลืมเด้อ
เขาเอิ้นหยังชั่วโมงบินชั่วโมงบิน
กดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้นะเด้อครับเด้อพี่น้อง
ชั่วโมงบิน อ่า
ครับ ก็รอเลิกงานล่ะครับ
ต้องอัดจัก ต้องอัดจัก สามสี่นาทีห้านาที อัดคลิป มัน คลิปสั้นมัน
เจ้าก็ย่างไปเรื่อยๆนะแม่ ชมรถชมลาไป
<laughs> ช่วงรถส้นล่านะครับ
แม่น
อ่าเขาอยากเบิ่งเจ้าเนาะ เขาอยากคุยกับเจ้า พี่บรรลือสุดหล่อนะครับ
ครับผม
อืม เดี๋ยวงวดนี้เพิ่นบอกเลขถูกไหม เก้าหกสามกับเก้าศูนย์เพิ่นบอกงวดนี้สิมีหยังเดี๋ยวเดี๋ยวสิถามนะครับต้องติดตามนะครับกดติดตามอาจารย์บอกเลขเลยครับเนี่ย
แม่นครับ
อืมเราบอกถือ
แล้วรอมือนะครับ
ตรงๆไหมงวดที่แล้ว แต่ว่างวดนี้จักได้หรือยังยังบ่ทัน
ยังยังครับยังบ่ได้ครับ
ยังบ่ ยังบ่ทันได้นะครับ กดติดตามไว้เลยครับอยากได้เลขกับเราไหม อุ้ยแม่นแฮง ปั่นจับว่างไหม เรามีพี่น้องอยู่ในกองสลากบ่
<laughs>
เราบอกเลขแม่แม่นครับ แต่ว่าเราบ่ซื้อไหม อืม
บอกซื่อๆครับบ่ได้ซื้อครับ
เราถือ เราถือศีลเราบอกซื่อๆนะครับ เราแนะนำซื่อๆเราบ่ซื้อเราว่าได้สามนาทีแล้ว ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเฮาก็สามนาทีสี่นาที
ใช่เมียแจ้งน้ำได้ไหม
ฮะ
<laughs>
ถ่ายเจบ่ได้
ไอ้เกี่ยวนะ
เจบ่บ่บ่เข้ากล้อง
<laughs>
ฝากนำเด้อครับเด้อฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ Subscribe ให้นำแหน่
ครับผม
ฝากสิเฮ็ดคอนเทนต์เฮ็ดคลิปมาให้ได้เบิ่งได้ชมอีกเรื่อยๆนะครับ จากใจพี่บุญลือนะครับ
ครับผม
สำหรับมื้อนี้สวัสดีเนี่ย สวัสดีคร
ครัับสวัสดีครับ
บจบคลิปแล้วครับ